บอกไม้บอกมือหน่อยค่ะ ยี่สิบเอ็ด กิโล
โอ้เยอะเลยทีเดียวนะครับ
โอ้โห
เยอะเลยทีเดียว
นักวิ่งเทรลนี่เขามีเสน่ห์นะคะ ดูแข็งแรง
ใช่ครับ
วิวสวยมากครับ วิวสวยมากเลย สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ มาวิ่งเทรล ในซีรีส์ของ Indochina Series นะครับ ซึ่งมี สาม สนาม สนามนี้เป็นสนามที่ สอง แล้วนะครับ ที่มาวิ่ง ก็ระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลเหมือนเดิมนะครับฮะเคาะไปเรื่อยๆ ก็ในเนินมะปรางนี่แหล่งท่องเที่ยวจะเป็นเขาหินปูนนะครับ เกิดจากการยกตัวของเปลือกโลกขึ้นมานะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในอำเภอเนินมะปรางเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับนักวิ่งวันนี้เยอะครับดูวิวข้างหน้าครับสวยมากครับดูฮะจู้วิวโคตรสวยอ่ะอากาศดีด้วย อันนี้เป็นต้นข้าวโพดนะครับต้นข้าวโพดตอนนี้สิบกิโลแล้วครับเหลืออีกสิบเอ็ดกิโลให้ต้องไปต่อกับบรรยากาศรายล้อมไปด้วยขุนเขา เป็นเขาหินปูนนะครับ จากที่ศึกษาข้อมูลมาอายุมากกว่า สามร้อยล้านปีอู้สวยดีครับ บางทีบางมุมก็เหมือนหลุดไปอยู่อีกโลกนึงเหมือนกันบรรยากาศดีมากครับ แถวบ้านไม่มีให้วิ่งแบบนี้ครับ ก็เลยด้นต้นไม้สักไกลหน่อย จากขอนแก่นมาพิษณุโลกเลย ไม่ไกลครับ สามร้อยโลนิดๆ สบายๆ วิวสวยมากครับ วิวสวยจริงๆยอมรับ ทางโน้นพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะครับ รีวิวครึ่งแรกของเส้นทางนะครับ ก็ เป็น cross country ซะส่วนใหญ่ครับ ยังไม่ได้ขึ้นเขาขึ้นอะไรนะครับ เกณฑ์ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เราไม่รู้ว่า อีกครึ่งหลังนี่มันจะเป็นยังไงนะครับ ไม่รู้จะให้เราขึ้นเขาหรือเปล่า ก็มีจุดให้น้ำจุดแรกตั้งแต่ที่ ห้า กิโลเมตรแรกแล้วล่ะครับ เติมน้ำมาเรียบร้อย ผ่อนสั้นผ่อนยาวไปเรื่อยๆครับ เหนื่อยก็เดิน ไหวก็จ็อกเคาะไปครับ วิ่งให้สนุกนะครับ เก็บบรรยากาศ ฟินๆ ดีๆ
โยรวมเขาสิ
เกือบสองร้อยเหรอ
เฮ้ย ของวันมันสวยดีเว้ยมันขึ้นจังช่องโค้งช่องนะ
ใช่เดี๋ยวมันถ่ายรูปอ่ะ
มันเป็นอย่างนี้ ไปไหนก็รู้แต่เขา ดีนะคุณไม่ซื้อที่ที่บุรีรัมย์อ่ะ เออ คุณเขาเขาชูวิทย์ล่อแค่ เป็นเลยแล้ว
ซื้อต่อจากในวินเลยใช่ไหม
ก็มากันสองคนไปแล้ว บอกพวกพี่ไปหมดนะ มันจะมาได้ไม่กี่วัน ลงลงไม่ถึงร้อยงานนะ หมดอายุ
สิบสามกิโลแล้วครับ วิวสองข้างทาง ก็ยังสวยงาม เป็นธรรมชาติ อากาศสดชื่น ข้างหน้าเรานี่ก็เป็นภูเขาหินปูนอีกลูกหนึ่งนะฮะ ตั้งตระหง่าน สูงทีเดียว เดี๋ยวมีโอกาสจะกลับมานอน บนเขาหินปูนนะครับเขาจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะฮะให้กางเต็นท์บนยอดเขาหินปูน มีแคร่ให้กางฮะ มีหมูกระทะเสิร์ฟข้างบนด้วย <laughs> เดี๋ยวจะต้องกลับมาซ้ำแน่นอนครับสำหรับอำเภอเนินมะปรางตรงนี้นะ มาหน้าหนาวนี่น่าจะฟินทีเดียว ตอนนี้เราก็กำลังจะมุ่งหน้าขึ้น เขาลูกท้ายสุดของเส้นทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลแล้วนะครับ ข้างหน้านี้แหละครับ ผ่านไปแล้ว สิบห้า กิโล อีก หก กิโลครับ ถามอาดีแล้วก็หมดลูกนี้ก็เข้าเส้นแล้วแหละฮะ น่าท้าทายอย่างยิ่งเลยนะครับเนี่ย ไปไปดูกันต่อครับ โอ้ ใช่ครับ <laughs> เอาขอบคุณครับ
ครับพี่
เอาบรรยากาศความโหดกันนะครับ โอ้ ชันมากครับชันมากๆเอาเลยครับไปเลยครับ
ไปก่อนนะพี่อ่ะ ขอบคุณครับ ไปพี่
โอ้ย
จัดไปจัดไป
ชันได้ชันดี
เอานะ
อีกห้าโลสุดท้ายครับ อยู่บนเขาหินปูนนะฮะเนี่ย มีแต่หินคมๆทั้งนั้นเลย
ต้นนี้ใบมันคม
อืมที่เขาพูดถึงนะเนาะ
น่าจะใช่ ใบมัน
ใบมันคมใบมันดิบ
ใบมันหนามด้วย ชีนิด
ไอใบเนี่ยเหรอ โหถ้าไม่มีถุงแขนเนาะ
ตาย
เบิกประกัน
เอ๊ะขนาดนั้นเลยเหรอ
เบิกประกัน
เป็นไงล่ะไม่เอาเป้มาเป็นไงบ้างล่ะ ก็ไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้เนาะ
ไม่คิดว่ามันจะดิบขนาดนี้ครับ
ไม่เคยเจออย่างนี้
ระยะสั้นๆนะ ระยะสั้นถือว่า
อู้ระวัง ก็ดียังเหนียวอยู่
อ้าว
ถ้ำถ้ำมดถ้ำ
เอ๊ยยังไง
มดถ้ำกันครับ
หลายซอกหินไม่มีใครเห็นเลย
เอาครับออกมาจากเขาฮฤโหดสักที ตอนนี้ สิบเก้าจุดห้า กิโลน่าจะเหลืออีก โลกว่าๆนะครับเข้าเส้นละ เขาลูกที่สองนี่โหด ชิบโหดมากเลย เรานึกว่าสนามเนินมะปรางจะง่ายๆไม่ง่ายแล้วครับ ลูกแรกก็ว่าหนักแล้วลูกที่สองนี่ รีดพลังงานเหลือเกิน ทั้งชันทั้งหินแหลม เยอะไปหมดแล้วก็ single track ตลอดเส้นทางเลยนะครับ แต่ก็สนุกดีครับท้าทายมากๆยกให้ เป็นสนามที่โหดสนามหนึ่งเลยนะนี่แค่ยี่สิบเอ็ดโลนะครับ โอ้ สนุกครับสนุก โหดสะใจ ตอนนี้อีกสองโลน่าจะไม่ถึงสองโลครับเดี๋ยวเคาะไปเรื่อยๆเข้าเส้นที่เท่าไหร่ก็ ช่างมันครับเรา ไปตามสภาพร่างกาย ไป แดดก็เริ่มมาแล้วครับตอนนี้ กำลังจะเลี้ยวเข้าเส้นแล้วครับ ยี่สิบสองจุดเก้ากิโล เข้าเส้นแล้วครับเข้าเส้นแล้วเอาไป
แต่เขาลีนมากเขาหุ่นดีมาก ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับอันดับห้าคุณหัสยาอ่อนเกิดค่ะ
ทรหดมาก ยี่สิบ กิโลเมตรเราให้ cut off หกชั่วโมงและนี่คือสิบอันดับนะครับผม
สุดยอด ขอแสดงความยินดีกับอันดับสี่คุณจิดาภาวิมุตตนจากปีนเขานครไทย
ครับ
เขาบอกขอพูดชื่อสังกัดด้วยขอเสียงปีนเขานครไทยหน่อยค่ะ
โอ้ <laughs>